สงกรานต์ร้อนฉ่า ต้องมาซาบซ่าที่ตลาดน้ำคลองแห ในบรรยากาศครื้นเครงมนต์เพลงสงกรานต์ เทศบาลเมืองคลองแห ขอเชิญชาวคลองแหทุกท่าน เที่ยวงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2558 ในวันที่ 11-13 เมษายน 2558 ณ ตลาดน้ำคลองแห ชมกิจกรรมและการแสดงมากมาย คืนวันที่ 11 เมษายน พบกับศิลปวัฒนธรรมแบบย้อนยุควงลูกครับ
ความเป็นไทยเต็มหัวใจเทงเพื่อนให้ร้องเพลงแต่ร้องไอเทงฮักโคฮักโคว่าฮักโคไอเทง
คืนวันที่ 12 เมษายน พบกับวงกลองยาว เลิศบันเทิงศิลป์สงขลา เช้าวันที่ 13 เมษายน ขอเชิญร่วมพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ณ วัดคลองแห อย่าลืมเที่ยวงานสงกรานต์คลองแห แต่งกายย้อนยุคอาจฟลุกได้รางวัล 11-13 เมษายนนี้ ณ ตลาดน้ำคลองแห